สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะครัวคุณติ๋มพามาเข้าครัวแล้วนะคะ ติ๋มจะมาอ่อมเนื้อนะคะ มาดูเครื่องแกงเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะเนื้อน้องลาย เนื้อน่องลายนะคะ นี่ ติ๋มจะมาอ่อมนะคะ เครื่องแกงก็จะมีนี่ค่ะตะไคร้ ข่าเล็กน้อยแล้วก็พริกใบมะกรูด พริก ผักชีใบเลื่อยผักชีแล้วก็รากผักชีนะคะหอมแรงหอมขาว เกลือเล็กน้อย รสดีนะคะอันนี้พริกไทยนะคะ นี่เป็นมะแขวนนะคะ จะใส่มะแขวนด้วยนะคะอันนี้สูตรของติ๋มเองนะคะไม่ใช่สูตรของใครนะคะแล้วแต่ความชอบนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ ติ๋มจะเด็ดใส่เวลาเราโคี่เครื่องแกงมันจะหอมมากเลยนะคะ เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะคะ ติ๋มซื้อมาจากเชียงรายนี่สิบบาทนะคะได้เยอะมาก ติ๋มจะไปแกงทำเครื่องแกงก่อนนะคะแล้วก็ไปหั่นเนื้อก่อนนะคะ ติ๋มจะมาผัดแล้วนะคะเครื่องแกงตำมาเรียบร้อยแล้วค่ะใส่ไปเลย เครื่องแกงหอมแล้วใส่เนื้อไปเลยค่ะ ผัดให้หอมเนื้อหดโตแล้วก็ไปเทใส่ในหม้อนะคะ ใส่รสดีไปเลยค่ะ ติ๋มจะเทใส่ในหม้อนะคะ ตุนไม่ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมันดูอีกทีนะคะ มาดูแกงนั้นนะคะ เดือดยัง โอ้ เดือดแล้วหอมมากเลย เนี่ยค่ะ น่าทานมากเลย เตรียมจะตุนไว้สักพักนะคะ ติมจะมาชิมรสดูแล้วก็ชิมเนื้อไปด้วยนะมันเปื่อยยังนะคะ อืม เกือบจะเปื่อยแล้วรออีกหน่อยนะ เพิ่มจะดีจังเลยนะคะมันอาจจะจืดนิด ตุนไว้อีกสักพักยังไม่ได้เปื่อยดีนะคะเอาเหนียวหน่อย ติ๋มจะปิดแก๊สแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักเลย ใส่ใบมะกรูดผักชี ชิมรสอีกรอบนะคะ อร่อยยัง อร่อยมาก หอมเครื่องเทศ กินไปตักขึ้นจานแล้วก็ไปชิมเลย น้ำมันเข้มข้นมากเลยเลย เนี่ยค่ะน่าทานมาก เราลองไปชิมดูนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ติ๋มจะชิมดูนะคะ ติ๋มเป็นชุดใหม่นะวันนี้ไปอาบน้ำเมื่อกี้ใส่เสื้อเหลืองนะคะ วันนี้ใส่เสื้อสีชมพู น้ำมันเข้มข้นมากเลยค่ะดูดิ ติ๋มจะลองชิมมันนะ อืม เนื้อมันยังเปื่อยยังนุ่ม อร่อยมาก เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะ เครื่องแกงมันก็ไม่ได้เยอะนะ เครื่องแกงของติ๋มนะ ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะก็อร่อยนะคะ อร่อยมาก หอมเครื่องเทศ อืม หอมมาก คล้ายๆน้ำก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ อร่อยจัง อร่อยมาก กินแล้วลงคอ เพื่อนๆลองไปทำกินดูกันนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ติ๋มด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่ได้ติดตามติ๋มก็ติดตามติ๋มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ติ๋มจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ นี่ค่ะเข้มข้นทานอร่อยมาก เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ติ๋มไปแล้วนะคะ บาย